Honda Civic FC ครับโฉม Minor Change นะ 1.8 รุ่น E นะครับ คันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนหมื่นเดียวเลขไมล์ 90,000 เท่านั้นนะฮะรายละเอียดคันนี้ผมพาดูทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายในรวมไปถึงโครงสร้างด้วยนะครับ เลขไมล์ 90,000 ลดไป 20 ไม่ได้หาง่ายๆนะครับ ตัว Minor Change ตัวสุดท้ายแล้วบอดี้สีขาวมุกสวยๆ แบบนี้นะครับ ภายในบอกเลยว่าเอี่ยมอ่องมากๆ รายละเอียดตัวรถทั้งหมดเป็นอย่างไรนะครับ พี่ๆเข้าไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ Honda นะครับ วันนี้เนี่ยผมอยู่บน Honda Civic FC นะครับ 1.8 รุ่น E คันนี้เนี่ยปี 2020 นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเลขไมล์ 90,000 โลนะครับ ให้ดูเลยเลขไมล์ 90,000 โล ภายในเนี่ยสวยงามทันสมัยน่าใช้มากนะครับสำหรับ Honda Civic FC นะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่ที่หมื่นเดียวตลอดอายุสัญญานะครับกับ Honda Civic FC 1.8 รุ่น E ปี 2020 นะครับ ราคาค่าตัวคันนี้เนี่ย 599,000 นะครับ ผ่อนอยู่ที่ 10,000 ตลอดสัญญาไม่ต้องใช้เงินดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถใดๆทั้งสิ้นนะครับ ติดต่อมาหาเต้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ 0816563625 นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกัน ผมแปะเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วที่ด้านล่างนะครับไหนๆตอนนี้ผมก็มาอยู่ภายในตัวรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตพาพี่ๆดูภายในก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูภายนอกกันต่อว่าภายนอกสวยแค่ไหน แล้วก็โครงสร้างเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูภายในก่อนนะฮะมา เริ่มเลยนะครับ ตรงแผงประตูตรงนี้เนี่ยกระจกไฟฟ้าให้มาแล้ว 4 บาน ออโต้คู่หน้านะครับพับกระจกมองข้างไฟฟ้า ปรับเลนไฟฟ้า มือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมเมทัลลิกแบบนี้นะครับ มันจะโครเมียมก็ไม่โครเมียมนะ มันออกด้านๆหน่อยนะครับ แล้วก็ ปุ่ม Engine Start Stop มีมานะครับ กุญแจเป็นแบบ Smart Keyless เดี๋ยวผมให้พี่ๆดูหน่อยนะครับ กุญแจได้มาเป็นแบบ Smart Keyless แบบนี้นะครับ ไหนๆก็มาที่ Honda Civic FC แล้วขอประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วกันนะฮะสำหรับ Honda Civic FC เนี่ย ผมมีหลายรุ่นนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็น 1.8 รุ่น E หรือว่า 1.8 EL มีนะครับ โทรมาได้นะครับ โทรมาหรือไลน์มาก็ได้ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับมาตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงปุ่ม Engine Start Stop ตรงนี้จะมีตัว Traction Control อยู่นะครับ ตรงนี้อาจจะมืดๆหน่อยขออภัยด้วยนะครับ Traction Control เป็นระบบกันลื่นกันไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์ก็ ประมาณนี้นะครับ จะมีตัวเหมือนเป็นจอ TFT ตรงกลางมาสำหรับตัวรุ่น E นะครับ จะไม่ใช่จอแบบ Full Digital มาแบบตัว EL นะครับ ก็จะได้มาเป็นจอ TFT ตรงกลางแบบนี้ นะครับ พวงมาลัยนะฮะ มี cruise control มานะครับ สามารถรับสายวางสายมือถือได้เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆ ได้ ดีไซน์ก็เหมือนกันทุกตัวเลยพวงมาลัยต่างกันแค่ตัววัสดุผิวพวงมาลัยแค่นั้นเองนะฮะ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นเหมือน PVC เนาะ เป็นเหมือนแบบหนัง PVC สำหรับรถที่หุ้มพวงมาลัยมานะครับ ไฟหน้ายังไม่ใช่อัตโนมัตินะครับ รวมไปถึงที่ปัดน้ำฝนด้วยก็ยังไม่ใช่อัตโนมัตินะครับให้มาประมาณนี้นะครับสำหรับ 1.8 รุ่น E คันนี้เนี่ยเหมาะกับพี่ๆที่อยากได้รถไมล์น้อย แล้วก็ ซีเรียสเรื่องปี อยากได้รถปีใหม่หน่อย เพราะว่าปกติแล้ว Honda Civic FC เกือบทั้งหมดที่ผมเอาเข้ามา จะเป็น ปีประมาณ 18-19 นะฮะ นานๆจะมีปี 20 หลุดเข้ามาสักทีหนึ่ง คันนี้เนี่ยตอบโจทย์สำหรับพี่ๆที่ซีเรียสเรื่องปีนะ อยากได้รถปีใหม่ๆ ต้องคันนี้เลยปี 2020 แล้วก็ไมล์น้อยด้วย ไมล์ 90,000 นะครับถัดมามาดูตรงนี้หน่อย ดีไซน์คอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะครับ จะเป็นจอ iMid นะฮะ ไม่ใช่ระบบ touch screen นะสำหรับตัว 1.8e นะครับ ตรงนี้จะเป็นจอ iMid ก็สามารถดูพวกอัตรา การสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง หรือว่าดูเขาเรียกว่าอะไรนะ วิทยุอะไรต่างๆ ผ่านตรงนี้ได้เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นการแบบกดผ่าน shortcut ตรงนี้นะฮะ จะไม่สามารถ
เป็นภาพความสุขของเด็กๆจริงๆก็
touch screen ได้ นะครับรองรับการเชื่อมต่อมือถือเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับ ก็ให้มาประมาณนี้นะ แต่ว่าเห็นจอเล็กๆ เป็นจอ iMid มาแบบนี้ เขามีกล้องถอยมาให้แล้วนะ แบบนี้นะครับ กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแอร์เป็นแบบออโต้นะครับแอร์ออโต้แล้วก็ตรงนี้ใส่ของได้กระจุกกระจิกนิดหน่อยนะครับ ตัวเกียร์ ตรงนี้จะเป็น พลาสติกขึ้นรูปนะฮะแบบนี้จะเป็นสีดำด้าน ถ้าเป็นตัว EL เนี่ยตรงนี้จะเป็นสีดำเป็น no black เนาะตรงนี้ก็เหมือนลดฟังก์ชันลงไปนะครับเบรก auto brake hold มีมาให้เบรกมือไฟฟ้ามีมา Econ Mode มีมานะครับที่พักแขนก็เป็นผ้านะครับ ตรงนี้เป็นผ้า ตรงนี้ใส่แก้วได้เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะ ตรงนี้นะครับ เก็บของได้เพียบเลยใส่แก้วได้2ใบด้วยนะครับ แล้วก็ที่พักแขนเนี่ยเลื่อนได้ตรงนี้ เวลาขับขี่เนี่ยพักแขนสบายมาก ตัวเบาะเนี่ยสมบูรณ์มากนะครับ เบาะผ้านะภายในนะครับ ตัวปีกไม่มีล้มแล้วก็ไม่มีปีกแตกขาดสำหรับตัวเบาะนะครับอ่ะภายในฝั่งคนขับประมาณนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันเนาะแล้วก็ไปไล่ดูโครงสร้างด้วยว่าคันนี้สวยแค่ไหนสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาหาเต้ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างผมแปะเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ 081-656-3625 โทรมาได้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับคันนี้ก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะ ปี 2020 นะครับ เป็น Honda Civic FC ภาพลักษณ์รูปลักษณ์ของเขาภายนอกยังถือว่าทันสมัยน่าใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ ไฟหน้าได้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวไฟ daylight มีมานะครับ แสงสีขาวสวยๆแบบนี้ แล้วก็กระจังด้านหน้าตกแต่งไปด้วยโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลย ตัว Minor Change เนี่ยด้านล่างก็จะมีคิ้วโครเมียมมาด้วยแบบนี้ คันนี้เป็น FC ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัวโฉม Minor Change แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ได้ทะเบียนนี้ไปด้วยนะ 810 เลข 3 หลักแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาไล่ดูล้อกันหน่อยดีกว่า ล้อสำหรับตัว Minor Change นะครับ ถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้นะ ตัว 1.8 รุ่น E เนี่ยจะได้เป็นล้อขาว แต่ว่าตัว Minor Change เนี่ยเขาให้ล้อปัดหน้าเงามาเรียบร้อยแล้ว ก็ดูสวยงามขึ้นนะครับ ดูแบบว่าไม่โลอ่ะใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นตัวก่อน Minor Change เนี่ยล้อจะเป็นล้อขาว ผมเห็นพี่ๆหลายท่านนะไปเปลี่ยนล้อกันนะครับ เพราะว่าล้อนั้นมันไม่ค่อยสวยนะครับอ่ะก็แล้วแต่คนเนาะ นานาจิตตัง แต่ว่าคันนี้ก็คือ Minor Change เปลี่ยนล้อมาเรียบร้อยนะครับ เป็นล้อลายใหม่สวยงามนะครับ ยางรัดมาเป็นโยโกฮาม่านะฮะ คันนี้แม็กขอบ 16 แล้วก็ดิสเบรกคู่หน้าคู่หลังให้มาเรียบร้อยแล้วมาดูโครงสร้างกันดีกว่านะครับ โครงสร้างด้านใน เดิมๆนะครับเดิมๆกระจกมองข้างแบบปรับพับไฟฟ้าเนาะแล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำแบบนี้ก็ดีไซน์ออกมาค่อนข้างโฉบเฉี่ยวนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเนี่ยมีมาให้ตัว ตรงมือเปิดประตูเนี่ยจะมีตัว Entry นะครับ Smart Entry ปุ่มมาให้ก็คือมีมาทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับสามารถเรียกใช้งานได้สองข้างเลยซ้ายขวานะครับกระจกยังคงเป็น part เดิมอยู่ ไม่มีแตกร้าวหรือเปลี่ยนมาทุกบานนะครับทุกบานสำหรับคันนี้ อ่ะมา แผงประตูนะครับสวยใส ประตูเดิมแน่นอนนะครับเดี๋ยวไล่ให้ดู ซีลประตูได้เลยนะครับสวยๆ แล้วก็ ซอกฝั่งเสา A สวยใสนะครับแบบนี้ บันไดทางขึ้นลง ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับแล้วก็เพจ ดำนะครับแปะอยู่ตรงนี้อ่ะภาพหายไปไหนโอเคมาแล้วนะฮะเครื่องยนต์ R18Z นะครับ หัวน็อตฝั่งเสา B ไล่ขึ้นมานะครับกรประตู สวยๆนะครับสบายใจได้นะฮะรถเนี่ยผมรับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีแน่นอนนะครับตรงนี้ระบุให้ในสัญญาชัดเจนนะ สปอตคมชัดสวยนะครับรถไม่มีพลิกคว่ำตีลังกามา ด้านหลังมาดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะครับแผงประตูสวยงามไม่แพ้กันนะคันนี้ก็มีการติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะครับติดฟิล์มมาเรียบร้อยฟิล์มเนี่ยเป็นของลามิน่าด้วยนะครับ กรประตูด้านหลัง ผิวพรรณพี่ๆดูนะฉ่ำมากนะครับเป็นผิวแบบเปลือกส้มเลยนะครับบันไดทางขึ้นลงด้านหลังมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะฮะตรงนี้เดี๋ยวขัดออกให้ได้นะจากที่ผมดูไม่เข้าเนื้อสักเท่าไหร่นะครับ ล้อหลังดิสเบรกนะครับโยโกฮาม่าบลูเอิร์ธเหมือนกันทั้ง4เส้นสวยๆเลยพร้อมใช้มากคันนี้ แห้งๆโช้คอัพไม่มีรอยรั่วรอยซึมของของเหลวนะครับ ถัดมานะครับมาดูด้านท้ายกันหน่อยดีกว่าถือว่าเป็นเสน่ห์ของ Honda Civic FC เลยก็ว่าได้ไฟท้ายเนี่ยดีไซน์มาเป็นแบบตัว C แบบนี้ นะครับตัว Minor Change ก็กันชนด้านล่างจะเป็นเส้นโครเมียมสังเกตง่ายๆเลยนะครับกล้องถอยมีมาเรียบร้อยแล้ว นะครับกระจกบานหลังก็เป็น part เดิมเช่นกัน มาดูกันต่อนะครับฝากระโปรงด้านหลังตรงนี้ ฝากระโปรงเดิมซีลเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูหัวน็อตนิดนึง หัวน็อตสวยใสแบบนี้นะครับรางน้ำ สวยงามนะครับรอยสปอตรอยเชื่อมต่างๆแล้วก็ไฟท้ายก็ยังคงเป็น part เดิมอยู่นะครับจากสแตนเล่ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะครับแบบนี้ โครงสร้างเกรด A สวยๆแบบนี้ผมฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับรถปี 2020 สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจติดต่อมาหาเต้เบอร์ด้านล่างนะครับ 0816563625 โทรมาได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นการ add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะไม่จำเป็นต้องเป็น Honda Civic คันนี้ก็ได้จะเป็น Honda รุ่นอื่นๆก็โทรมาได้นะครับมีให้เลือกเยอะมากนะครับเยอะมากโทรมาได้เลย เกรด A ทุกคันนะครับหรือว่าถ้ายังไม่อยากโทรมาอยากดูก่อนกดเข้าไปในช่องได้เลยมี Honda ลงไว้เป็นตับนะฮะลงไว้เป็นตับเลย มาดูผู้โดยสารตอนหลังสักนิดหนึ่งนะครับ ผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็สวยงามสะอาดน่านั่งแบบนี้นะครับ เอาสามารถเอาตัวนี้ลงมาได้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่พักแขนนะครับ ใส่แก้วน้ำได้ ภายในเนี่ยก็จะได้เป็นเบาะผ้านะครับ ได้เป็นเบาะผ้าสีดำเดินด้ายเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ภาพรวมคอนโซลด้านหน้า สวยงามน่าใช้ทันสมัยนะครับสำหรับ Honda Civic FC เพดานด้านบนรอยจดรอยเจอไม่มีนะครับอ่ะปะเดี๋ยวเราไปดูตัวห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ ไปดูโครงสร้าง ที่ห้องเครื่องกันหน่อย อึ๊บ มาเลยนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะพี่ๆนะ อ่ะ เอาผมลืมเอาขากล้องมานะ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเอาขากล้องมาก่อนเพราะว่าผมต้องตั้งกล้องแล้วก็เปิดฝากระโปรงหน้าให้พี่ดูนะครับ มาเลย อึ๊บ ขออนุญาตตั้งกล้องไว้สักครู่หนึ่งนะครับ คันนี้เนี่ย 599,000 นะครับ Honda Civic FC 1.8 รุ่น E ปี 2020 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 โล สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เครื่องยนต์มาดูกันหน่อย R18Z ที่เราคุ้นเคยกัน นะครับ โครงสร้างต่างๆ รวมไปถึงอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ เดิมจากโรงงาน header พักกลางพักปลายทุกอย่างเดิมอยู่ครบนะครับรถเกรด A ไม่มีการ ดัดแปลงปรับเปลี่ยนสภาพนะครับ โครงสร้างต่างๆ ทุกอย่างผมรับประกันให้ความเดิม มีให้ทุกจุด ไล่ไปเลยนะครับผมถ่ายจบไหมเนี่ยเหมือนแบตจะหมดเลยนะครับ เหมือนแบตจะหมดเลยคานนะฮะไล่มา คลิปล็อกต่างๆ ด้านหน้าไม่มีแตกหักนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยผมติดเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยเดิน smooth เดินนิ่งเลยนะครับคานต่างๆรูกลมคมกริบ เบ้าโช้คสวยๆนะครับ หัวน็อตซอกด้านในหรือว่าจะเป็นหัวน็อตฝากระโปรงด้านหน้า ไม่มีรอยขันไขงัดแงะแกะเกานะครับ ฝากพี่ๆเอาไว้ด้วยนะฮะสำหรับ Honda Civic FC คันนี้นะครับ 1.8 รุ่น E ปี 2020 เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 โล ราคาค่าตัว 599,000 ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนหมื่นเดียวตลอดสัญญา ใครสนใจติดต่อมาหาเต้เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเต้รถยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ